เห็นอะไรเงี้ยมันคือการกระทำที่ คนสองคนตอนที่ไม่ได้อยู่หน้าต่อหน้าพี่พี่แฟนคลับ ต่อหน้ากล้องน้องก็ทำกันแบบนี้คือเบกกี้ติดฟรีนมากอืม เบกกี้ติดฟรีนแบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วเบกกี้ก็ จะบอกว่า เบกกี้เนี่ยตั้งแต่ ถ่ายแก๊ปจบตั้งแต่ถ่ายช่วงถ่ายแก๊ปน่ะจนตอนเนี้ยคือเบกกี้โตขึ้นแบบเยอะมากๆเบกกี้แบบโตขึ้นเยอะมากๆจริงๆแล้วเบกกี้ก็คือนิสัยเปลี่ยนด้วย ไปในทางที่แบบจากที่น่ารักก็น่ารักกว่าเดิมนะตอนนี้อืม คือน้องแบบเริ่มพูดเยอะขึ้นเมื่อก่อนน้องจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นอะไรเงี้ยเหมือนแบบยังอาจจะยังแบบไม่กล้าอะไรเงี้ยตอนนี้คือน้องกล้าพูดกล้าเล่นคือแบบเป็นเด็กร้ายๆคือตามทันพวกพี่แล้วอะไรเงี้ยอืมส่วนฟรีนก็แบบติดเบกกี้เหมือนกันอะไรเงี้ย ถามว่าแบบ บางทีพี่ก็มีความรู้สึกว่าแบบอืมพี่ก็อยากให้น้องติดพี่เหมือนกัน เออแต่เข้าใจได้ว่าแบบเพราะว่าน้องก็ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
หวานอยู่ อยู่แซลมอนหวานอยู่ แซลมอนเนาะ แซลมอนหวานหวานเลย
แต่ฟรีนเบคยังไม่ได้ไป
ใช่ฟรีนเบคไม่ไปฟรีนเบคยังไม่ได้ไปทีเลย
จะได้ไปไหม
ได้ไป
Lay with me on the water. Lay on the sea for two. When I stand with you at the altar, I just cannot wait to submit to you.